นะครับเราเมื่อกี้ผมเกริ่นไว้เกี่ยวกับเรื่องของว่า เอ ไอ นะเรานำเสนอกันอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วส่วนเรื่องของ เอ ไอ นะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราต้องนำเสนอหนักๆหน่อยเพราะว่าเป็นการที่เขาเรียกว่าพัฒนายังไงให้คนด่า
อืม อืม
เออมันเป็นอย่างนี้จริงๆนะพัฒนายังไงให้คนด่านะครับคือหลังจากที่
นั่นสิ
OpenAI ได้เปิดตัวโมเดล เอ ไอ จี พี ที ห้า นะครับตัวใหม่ขึ้นมาเนี่ย
อืม
พร้อมกับร่ายยาวนะครับ ขายเต็มที่เลยถึงจะบอกว่า ทำงานดีอย่างนี้ทำงานดีอย่างนี้โอ้โหอวยเต็มที่เลยอวยคมๆอีกแล้ว
เออ ไวคมอีกแล้ว เออ
อวยคมๆอีกแล้วนะเขาเคลมว่ามีความฉลาดและความสามารถรอบด้านเหนือกว่าทุกโมเดลที่เคยพัฒนามาทั้งการเขียนโค้ดคณิตศาสตร์เขียนบทความวิเคราะห์ข้อมูลสุขภาพอ่านข้อมูลรูปภาพและอื่นๆนะครับซึ่งสามารถคิดได้เองว่าเฮ้ยแต่ละคำถามควรตัดสิน
อืม
การตอบทันทีหรือว่าใช้เวลาคิดเพื่อหาเหตุผลเชิงลึกมากขึ้นได้ นะครับโดยผู้ใช้เนี่ยไม่ต้องเลือกโมเดลที่จะตอบ นะครับคือหลังจากเปิดตัว ChatGPT เนี่ยก็ได้ทำการลบ สาม สี่ ออกไป จี พี ที สาม จี พีที
อ่า
สี่ ลบไปหมดเลย
ครับ
แทนที่เรื่องโมเดล จี พี ที ห้า ซึ่งทำให้บริษัทอื่นเนี่ยที่นำโมเดลนี้มาให้บริการเนี่ยก็ต้องเปลี่ยนไปใช้ด้วยนะครับอย่างเช่น Copilot Microsoft Apple Intelligence ที่จะประกาศใช้ตั้งแต่ iOS สองหกเป็นต้นไปเนี่ยเขาก็ต้องเปลี่ยนตามไปด้วย
อืม
นะครับแต่ ฟังดูเหมือนจะดีแต่แต่แต่หลายแต่เลยเมื่อผู้ใช้ประจำได้ใช้ไปแล้วสักระยะหนึ่งครับบางส่วนก็บอกว่าเฮ้ย
อืม
เอ ไอ มึงมันก็ยังต้องต้องอยู่นะมันก็ไม่ได้ฉลาดอย่างที่มึงเคลมไว้นี่หว่า
อ่าฮะ
บ้างก็บอกว่าเฮ้ยการตอบของมันเนี่ย ถึงที่ ไม่เป็นธรรมชาติเลยเป็นภาษาคอมจ๋ามันเลยมันดูเหมือนแบบว่าไม่ได้เหมือนคุยกัน
อืม
ที่คุยกันแบบว่าเออเหมือนเป็นคนคนหนึ่งคุยกับภาษาคอมอ่ะเอ้ยคำตอบของแก หนึ่งบวกหนึ่งก็คือสองนะ อะไรอย่างเงี้ย นะมันบอกว่าอ๋อหนึ่งบวกหนึ่งอ๋อหนึ่งบวกหนึ่งมันน่าจะเป็นสองนะอันนี้คือเวอร์ชันเก่าๆไอ้นี่เวอร์ชันว่าหนึ่งบวกหนึ่งสองไอ้นี่
เออ อ่า เออจบ
ภาษาคอมจ๋าไปเลยไม่เป็นภาษาถ้าเป็นมิตรและเข้าอกเข้าใจแบบเดิมอีกทั้งระบบการอ่าเขาเรียกว่าเป็นระบบการปรับรูปแบบการคิดตามคำถามยังทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพเท่าที่ควรจนผู้ใช้งานเนี่ยไม่ชื่นชอบนะฮะและบ้างก็บอกว่าเฮ้ยปกติเนี่ยถ้าจะมีการเปลี่ยนโมเดลเนี่ยเขาจะแจ้งก่อนแต่นี่คือวันดีคืนดีมาตื่นมาตอนเช้าเมื่อวานใช้สี่อยู่ดีวันนี้กูห้าเฉยเลย
อืม อ่า อืม
อะไรวะอืม
เออ
เออนะวันนี้เราก็เลยจะมาแนะนำให้ท่านผู้ชมฟังกันนะครับว่า จี พี ที ห้า เนี่ย นะไม่ได้แนะนำให้ท่านไปใช้เราจะแนะนำจุดบัตของมันกัน
อ่า
นะครับว่า
อ่ะ
มันมีอะไรผิดพลาดตรงไหนไหมเข้าใจเลยสักครั้ง
ไม่เข้าใจเลยสักครั้งวิธีเขาทำ นั่น
เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนนี่
อ๋อโดลิงนะโอเคอ่ะ ซึ่งนะซึ่งเอาตรงๆผมเป็นผู้มีประสบการณ์ตรงนะเพราะผมก็ใช้อยู่หลายครั้ง
อ้าว
<laughs> เออ นะครับ
อืม
ก็คือว่าภาษาของมันเนี่ยมันไม่ภาษากันเองอ่ะมันเป็นภาษาที่แบบ เป็น monotone อ่ะเออ อาจจะดูไม่ค่อยมีอารมณ์ร่วมอาจจะไม่แบบอะไรอย่างเงี้ยแบบโฟแบบว่าเอาเอาประเด็นหลักๆไปเลยไม่ต้องมาอ้อมค้อมเอาตรงๆเลย <laughs> เออ ซึ่งถ้าคนชอบคนก็ชอบไปเลยนะแต่ถ้าไม่ชอบก็คือไม่ชอบ เออ
อืม
นะครับอ่ะ
แต่นี่คนส่วนใหญ่ไม่ชอบอืม
ใช่นะครับซึ่งเขาบอกว่าโทนคำตอบของ ChatGPT ห้าเนี่ยนะครับแข็งทื่อและไม่ลื่นไหลเหมือนที่คุ้นเคย และระบบเลือกหมวดที่อัตโนมัติก็ยังไม่แม่นยำเท่าไหร่เออ
อืม
นะครับ อะไรแบบเนี้ยทำให้รุ่นเก่าเนี่ยอย่าง อย่าง G จี พี ที สี่ โอ สี่จุดหนึ่ง โอ สาม และ โอ สี่ mini กลับมาในระดับ plus นะครับผม ส่วน จี พี ที สี่จุดห้าก็จะใช้ในระดับ
อืมอืม
Pro ขึ้นไปนะครับราคาเดือนละประมาณ หกพัน
อืม
นะฮะ พร้อมย้ำว่าจะไม่ถอดโมเดลเก่าแบบไม่บอกล่วงหน้าอีกต่อไปอืม
อืม อืม
เออนะ ซึ่งแต่ขณะเดียวกันนะครับโอ
น้องสำนึกแล้วน้องขอโทษอืม
เออขอโทษเลยนะฮะแต่ในขณะเดียวกันนะครับ OpenAI ก็มี นะครับตัวเลือกนะครับก่อนหน้านี้ไม่มีนะ <laughs> ก่อนหน้านี้เขาไม่ให้นะไม่มีหน้าตาไปดูอย่างนี้นะเออ มีแบบเดียวแต่เดี๋ยวนี้มีให้เลือกแล้วก็คือ
อืม
auto อ่ะทำแบบเร็วก็ทำแบบเร็วก็ได้หรือเอาแบบโต้ตอบทันทีแบบ
อืม
fast หรือว่าแบบ thinking ขอคิดแป๊บนึง
อืม
แต่ว่าแม่นยำกว่าแน่นอนอะไรเงี้ยก็ก็สามารถเลือกได้นะครับผม อืม
เออเออ
อะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นนะเป็นงานที่ต้องคิดหนักๆอ่ะก็จะไป
อืม ดีนะ
thinking ได้เลยอัตโนมัติและรวมถึง thinking mini
อืมอืม
นะครับที่ให้ต่อคิวเมื่อ
อืม
เมื่อถึงเพดานการใช้งานโหมด thinking ธรรมดานะครับเช่นเราโหม thinking กระหน่ำเลยแบบว่าโควต้าหมดแล้วก็ไปใช้ thinking mini แทนอะไรเงี้ยเออ
อืม
อืม
ก็ได้ใช่ไหม
นะครับอันนี้คือหลังจากโดนคอมพีไปแล้วนะฮะเขาเลยปรับออกมา
นะ นะ อะไรอย่างนั้นเอ้ามาเรามาพูดถึงเรื่องนี้กันนะครับพูดถึงเรื่องของเพดานการใช้งานแล้วกันเขาบอกว่าเพดานการใช้งานนี่ก็ขยับขึ้นมาเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
อืม อ่า
จี พี ที ไฟว์ จี พี ที ห้า Thinking เนี่ยเขาบอกว่าเปิดเพดานรายสัปดาห์เนี่ยสูงขึ้นนะครับแล้วก็
อ่า
เพิ่มขีดความสามารถด้านบริบทให้คุยงานยาวๆหรืออ่านเอกสารก้อนใหญ่มากขึ้นซึ่งเมื่อรวมกับ
อ่า
Rich Mode นะครับทำให้ผู้ใช้ควบคุมความเร็วความคิดลึกได้ตรงโจทย์กว่าเดิม ซึ่งด้านการให้บริการเนี่ย OpenAI ระบุว่า จี พี ที ห้า เนี่ยเริ่มทยอยปล่อยให้ทั้งผู้ใช้แบบฟรี Plus Pro และ Team ปล่อยให้หมดแล้ว ส่วน Enterprise กับ Edu นะครับจะตามมาในวีคหน้า เนาะในสัปดาห์ถัดไปนะครับซึ่งนักพัฒนาเนี่ยที่ใช้ Codex นะฮะ ซี แอล ไอ นะหรือขออนุญาตเรียกย่อกันว่าใคร
อืม
นะฮะในแผนที่เสียเงินเนี่ยก็เริ่มใช้ จี พี ที ห้า สำหรับงานโค้ดได้ทันทีนะครับในขณะที่
อืม
Microsoft เนี่ยประกาศจะนำ จี พี ที ห้า เข้า Copilot พร้อมระบบเลือกโมเดลแบบเรียลไทม์ให้เหมาะกับการใช้งาน
อ่า
อย่างเช่นงานถามสั้นก็ใช้โหมดเร็วงานวิเคราะห์ลึกก็สลับเป็นโหมดคิดเหตุผลอัตโนมัติอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเขาจะไปจูนให้มันจะได้เข้ากับแผนการใช้งาน
เอออัน อ่า เออเนี่ย Microsoft Microsoft ยังปรับให้เลย <laughs> นี่เห็นไหม
อืม
นะครับ อ่ะส่วนส่วนเรื่องราคานะครับสำหรับคนที่จะเอา เอ พี ไอ ไปใช้งานนะครับ ก็เป็นหัวข้อที่ นะ คนคนก็แบบว่า โอ้โห นี่ถูกขนาดนี้เลยเหรอ <laughs> เอ๊หรือหรือจะนะฮะ
อืม
ซึ่งเขาตั้งราคาเอาไว้นะครับ in หนึ่ง input ก็คือประมาณหนึ่งดอลลาร์ยี่สิบห้าเซนต์ต่อหนึ่งล้านโทเก้นอ่า และ output สิบดอลลาร์ต่อหนึ่งล้านโทเก้นแล้วก็มีส่วนลด
อ่า
token cash ให้ด้วยอ่า ซึ่ง
อืม
นะครับถูกกว่า จี พี ที สี่ โอ ตัวเดิม และต่ำกว่าคู่แข่งระดับบนอย่างอ่า Claude Opus อย่างเห็นได้ชัดอ่า นะฮะซึ่ง
อืม
นี่ก็อาจเป็นสัญญาณสงครามราคารุ่นใหม่ <laughs> สง
อืม
สงครามราคารอบใหม่นะฮะเหมือนที่หนังบางเรื่องเขาบอกว่าอย่าทำสงครามราคา ไม่งั้นตลาดหมด <laughs>
อืม
เออ
เดี๋ยวเอ็กลงมาแล้วแกจะหนาว
เออ อะไรอย่างนี้
เอ็กบอกว่าช่วงนี้ช่วงนี้กูลงไม่ได้ช่วงนี้กูเพิ่งโดน
อ่ะ เอออ่ะอ่ะแต่ถ้า แต่ถ้าในมุมสมรรถนะที่ที่ได้นะครับผม ซึ่ง ซึ่ง จี พี ที ห้า เนี่ย ผมก็เห็นในตอนอ่า OpenAI ที่เขามีงานเปิดตัวมาโดยคุณแซมออลแมน ซี อี โอ ได้แหละอ่าเขานำเสนอขึ้นมานะครับ ซึ่งเขาเคลมผลงาน นำหน้ารุ่นก่อนและคู่แข่งหลายอย่างมากเลยนะฮะ เช่นอ่า เอ ไอ เอ็ม อี สองพันยี่สิบห้า ทางคณิตศาสตร์แบบไม่ใช้เครื่องมือ เอส ดับเบิลยู อี Bench Verify ด้านด้านซ่อมโค้ดจริง ไปจนถึง เอ็ม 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 ยู งานเข้าใจข้อมูลหลายสื่อ แต่ก็มีดราม่าเรื่อง กราฟนำเสนอที่ผิดพลาดนะฮะ ตอนเปิดตัว มีคนก็ไปเห็นว่าเอ๊ะกราฟที่นำเสนออ่ะ เอ๊ะกราฟมันผิดนะ <laughs> เออ
อืม
ทำให้ OpenAI เขาเขาก็ต้องมานั่งแก้แก้ตัวกราฟนั้นใหม่อีกทีหนึ่งเออ นะครับ
อืม
มันก็เลยเกิด ตั้งคำถามว่า เอ๊ะ ไอ้กราฟนั่นนะกราฟจริงหรือเปล่า <laughs> เออ
อืม
นะ
ลองว่าดูจะ จริงฟอร์มแท้จริงยังไงหรือเปล่าอืม
เออ ใช่ อ่ะ
นะฮะอ่ะดีเลย ในในพูดเกี่ยวกับเรื่องของ ความโปร่งใสไม่โปร่งใสแล้วเราพูดถึงเรื่องความปลอดภัยเลยนะครับ นะครับ
อ่า
ก็ จี พี ที ห้า เนี่ยเขาบอกว่าเขามีการปรับแนวทางตอบสนองนะครับเมื่อเจอคำสั่งสุ่มเสี่ยงเนาะ โดยจะพยายามอธิบายข้อจำกัดแล้วก็ชี้ทางเลือกที่ปลอดภัยกว่าเนาะแทนการปฏิเสธที่ซื่อ
อืม
นะแต่ ยังไงก็ตามครับยังมีรายงานการหลุดด่าคำหยาบมา
อืมครับ
ยังมีหลุดคำหยาบมาแล้วก็มีแบบว่าพวกคอนเทนต์ไม่เหมาะสมบ้างในบางเรื่อง นะครับซึ่ง
อ่า
OpenAI เนี่ยบอกว่าเดี๋ยวจะไล่อัปเดตตัวกรองแล้วก็ปรับบุคลิกของโมเดลให้เป็นมิตรขึ้นโดยไม่เสียความมืออาชีพ ไม่ง่ายเป็นมิตรไม่ถอย
อ่า
ในอัปเดตนั้น
อ่า
อะไรอย่างเงี้ย นะครับก็ กล่าวสรุปเลยแล้วกันนะครับก็คือ ChatGPT ห้าเนี่ยที่เปิดตัวมาเนี่ยมันมีความก้าวกระโดดด้าน การคิดก่อนตอบนะใช้ความหลงไม่ได้ถูกครับแล้วก็การรวมศูนย์ประสบการณ์ใช้งานเนาะแต่เสียงสะท้อนของผู้ใช้เนี่ยก็รู้สึกว่า
อ่า
เพื่อนคู่คิดเนี่ยมันดูไม่มีชีวิตชีวาเหมือนเก่าเลยแล้วก็กลายเป็นลักษณะที่แบบว่าเหมือนแชทบอททั่วไปที่ทำตัวดูฉลาดอ่ะ
อ่า
กูฉลาดเว้ยมึงมาใช้กูดิ นะทำให้บริษัทเนี่ยต้องถอยหลังครึ่งก้าวโดยใส่โมเดลเก่ากลับมา แล้วก็สัญญาว่าจะสื่อสารล่วงหน้าให้ชัดเจนกว่านี้ นะครับสิ่งที่ผู้ใช้อย่างเราทำได้ในเวลานี้นะครับก็คือ เนื่องด้วยว่ามันยังต้องรอให้มันห้ามันเสถียรกว่านี้นะครับตอนนี้คุณก็ใช้เป็นการกดปุ่มสลับโหมดไปก่อนแล้วกัน Auto Fast Thinking นะ
อ่า
Auto Fast Thinking ไม่ใช่ปุ่มเดียวกันนะฮะปุ่มสามปุ่มแยกกันนะ Auto
เออ
Fast แล้วก็ Thinking
ครับ
แยกกันสามปุ่มนะสลับสามปุ่มนี้กันก่อนแล้วกันนะครับก็ปรับให้เหมาะกับการใช้งานแล้วก็เพดานการใช้งานเองก็ทดสอบว่าบุคลิกโทนภาษาที่อัปเดตใหม่เนี่ยตอบโจทย์กับทีมของเรามากขึ้นใช่ไหม
อืม อืมแต่ถ้าไม่ไหวจริงๆ
นี้ก็
ใช้รุ่นเก่าก็ได้
ทีนี้
อืม
อืม ใครทนไม่ไหวใช้รุ่นเก่าไปก่อนก็ได้
เออ นะครับเขาก็เปิดไปแล้วอะเนาะอืม